ที่จะทำภารกิจเสี่ยงอันตรายสูงครั้งนี้ ซึ่งจะต้องอพยพคนงานที่ติดอยู่ภายใน ซึ่งตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับความตาย พาไปยังพื้นที่กรีนโซน
หัวหน้าหลัว ใกล้จะถึงจุดลงจอดแล้วนะครับ รับทราบกัปตัน
มังกรหลัวใช่ไหมคะฉันศาสตราจารย์เฉิง
ใช่ครับ
ผอ. อยู่ทางออก ขอบคุณที่มาช่วยเรา
ขอทราบสถานการณ์ล่าสุดด้วยครับ
ได้ค่ะ เชิญทางนี้
ไอ้หมิง ขนของลง คุณสองคนตามผมมา
เราต้องอยู่ในโรงกลั่นถึงจะปลอดภัย
ไม่ต้องกังวล เรามาก็เพื่อช่วยพวกคุณออกไป เครื่องบินรอคุณอยู่ที่พื้นที่กรีนโซนแล้ว รู้ตัวผู้ก่อจลาจลไหม
ไม่รู้เลย พวกมันอยากให้เราสละโรงกลั่น ทางเราถูกล้อมมา 2 อาทิตย์แล้ว ทุกๆ 2 วันพวกมันจะลงมือโจมตี ทางเราได้ยกระดับการรักษาความปลอดภัยแล้ว แต่ถ้าพวกมันโจมตีเราหนักอีก คราวนี้เราไม่รอดแน่ พวกเราต้องอพยพทันที
และต้องอพยพทั้งหมดกี่คนล่ะครับ
รวมเด็กๆ ด้วยก็ 498 คน
ทีมผมต้องเตรียมการหลายอย่างก่อนจะไปได้ แผนคือออกเดินทางตอนรุ่งสาง
เขาตีลูกนี้อย่างพึงพอใจ แต่ดูเครียดนิดหน่อย เครียดจริงๆ แล้ว ลูกจมทรายไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างคริส
มาสายนะเฮนรี่
ให้ตายสิคริส นี่เงินของนาย ตามที่สัญญาไว้ งานหมูหมู ไม่มีใครเจ็บตัว ต้องนับด้วยเหรอ
ต้องนับสิว่านายเป็นคนในครอบครัว แต่นายก็เป็นโจรด้วย
อ่าฮะ
เจ้าอินทรีหัวล้านนี่ไม่ถือหรอก
สภาพอากาศปลอดโปร่ง
แจ้งไปว่าเราจะแบ่งคนไปกรีนโซนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก 9 โมง กลุ่มสอง 4 โมงเย็น
ค่ะ
ขอภาษาอังกฤษได้ไหม
หน่วยลาดตระเวนทางอากาศ
เส้นทางหลักและเส้นทางรองที่จะไปกรีนโซนไม่ปลอดภัย
ท่านครับ เส้นทางอื่นก็โดนผู้ก่อจลาจลคุมไว้หมดแล้ว
ถ้างั้นก็ใช้ทางหลวงสายมรณะ เป็นทางที่เร็วที่สุดจากที่นี่ไปกรีนโซน 8 ชั่วโมงไม่มีพัก
คริส เราจะหาเงิน 100,000 ดอลลาร์มาจากไหนกัน
ผมจะลองหาวิธี
อ๋อ โอเค
เขต4พร้อม เขต3พร้อม
เขต2พร้อม
เขต1พร้อม
จะปิดระบบแล้วนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ศาสตราจารย์เราต้องใช้รหัสครับ
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ไม่เท่าไหร่ครับ